สวัสดีครับ ผมบังปิด เอ เค คาร์ นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับสาขาต้นตำรับของเรานะครับ เปิดมาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปีตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อครับ ตอนนี้เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาขายให้เสียชื่อเสียงเต็นท์ที่เราทำมากว่า สี่สิบ ปีนะครับ เรื่องนี้สบายใจได้นะครับ เราไม่เอารถย้อมแมวมาขายนะครับ รายงานตามจริงนะครับอ่ะ วันนี้ต้องบอกว่า special มากๆ เราอยู่กับตัว rare item รถที่ท่านเห็นขวามือนะครับ อาจจะดูแบบ เออ มันก็คือ Isuzu ทั่วไป ใช่ครับ มันคือ Isuzu สี่ประตูตัวต่ำทั่วไป แต่พิเศษคือมันเป็นเกียร์ automatic นะครับ ปกติเราไม่ค่อยเห็นนะ ถ้า สี่ ประตูตัวต่ำส่วนมากเราจะเห็นแต่เกียร์ธรรมดานะครับ แต่คันนี้เขาได้เกียร์ออโต้จากโรงงานเลยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-MAX หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คศผลิต สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะมาบอกช่วงท้ายไลฟ์สดต้องบอกว่าเราตั้งไม่แพงเลยถูกมากไปเช็คราคาท้องตลาดได้เลยนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าไลฟ์สดนะครับ อ่ะ ลุยกันเลยมาดูนะครับ ด้านหน้าหล่อๆของเขานะ ไฟหน้านะครับ ไฟหลอดหน้า ตัวนี้นะ มีไฟเดียวมาให้ด้านล่างนะครับ กระจังหน้าสองแถบสไตล์ Isuzu นะครับ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ เอาใจวัยรุ่นเลย ล้อสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านนอกนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ สวยงามเข้ากับรถสุดๆ แม็กลายนี้นะครับ รถสวยเดิม รถเป็นรถสีขาวเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สีนี้ สวยงามมาก โหลดต่ำมาให้แล้วนะครับ แต่ต้องบอกนะว่าบางคนก็ไม่ชอบรถแต่งนะสำหรับใครที่ไม่ชอบรถแต่งชอบรถเดิมนะครับ ผมจะเอาคืนเดิมให้เลย คืนเดิมก็คือเปลี่ยนแม็กเดิม เปลี่ยนล้อเดิม แล้วก็ ปรับปรับโช้คขึ้น ปรับโช้คขึ้น คืนให้เหมือนเดิมอะเอาให้เหมือนเดิม ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถเดิมๆนะครับ แต่ผมบอกว่ามันแต่งแค่ด้านนอกนะครับแต่แต่งแค่ล้อแล้วก็ปรับสปริงโช้คอะไรนิดหน่อย ไม่ได้แต่งอะไรกับเครื่องยนต์ ไม่ได้ยุ่งเครื่องยนต์นะครับ ส่วนมากรถที่ยุ่งกับเครื่องยนต์ผมจะแทบจะไม่ได้ซื้อเข้าเลย อ่ะ มาดู นี่ครับขับสี่ประตูนะครับ ตัวข้อมือจับก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ แม็กเลย แม็กสวยเลย คันนี้เขาไม่ได้ใส่แม็ก liner มาไปดูด้านหลังนะ มาเปิดด้านหลังให้ดู เขาไม่ได้ใส่แม็ก liner นะครับโชว์แบบเปรยๆแบบนี้ มีใบไม้เล็กน้อย เปรยๆแต่แต่ก็ดีนะลูกค้าจะได้เห็นว่าภายในอ่ะมันไม่มีอะไรเลย มันมีอะไรไม่มีอะไรจริงๆ <laughs> ไม่มีอะไรที่นี่คือมันไม่เป็นรอยมันไม่ไม่เป็นรอยไม่เป็นสนิม อ่าโชว์เปรยๆแต่ถ้าใครอยากได้แม็ก liner เดี๋ยวบังบิดแถมให้แถมให้ จัดแม็ก liner ให้นะครับสำหรับคนที่อยากได้นะแต่คนที่บอกเอ้ยผมไม่เอาแม็ก liner อยู่แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นของแถมอย่างอื่นให้เดี๋ยวมาบอกช่วงท้ายไลฟ์สด ใครเอาแม็ก liner ผมแถมให้นะ แต่รถมันมาแบบเปรยๆแบบนี้เลยนะ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ด้านในนะครับ มาดูกระบะตัวต่ำเกียร์ออโต้จะเป็นยังไงอีซูซุ ไล่เลยแต่กล้องตั้งแต่แผงประตูเข้ามาเลยนะครับ ดูเลขไมล์กันด้วยนี่ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยไปไปดูที่ท่อหน่อย อ่ามาถึงแล้วต้องจัดเสียงให้หน่อย อ่าเสียงหวานหวานท่อแต่งนะครับวัยรุ่น วัยรุ่นสาวกระโดดขึ้นรถรถรุ่นนี้นะขึ้นหน้าขึ้นหลังขึ้นกระบะ <laughs> พูดเล่นนะครับ แต่ไม่ชอบก็คือท่อเดิมให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ เราไม่ยุ่งกับเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูภายใน ภายในนะครับคอนโซลเป็นสีดำแบบนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นเลยมีที่ใส่ของเล็กๆด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะนะครับ เก๊ะคู่มือบุ๊กสวงสวิต อยู่ครบนะครับ คู่มือรถนะครับอ่า คู่มือการใช้รถอ่า พร้อมอ่ะ ผมบอกนะตัวนี้นะราคาใหม่เจ็ดแสนสามนะผมเช็คละ ตอนออกใหม่เจ็ดแสนสามเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูผมจะขายเท่าไหร่อ่าวิทยุจอเดิมจากโรงงานนะครับ เล่นได้ทั่วไป
มีเชื่อมโทรศัพท์ได้
เชื่อมโทรศัพท์ได้แล้วนะบลูทูธได้แล้วนะ
ครับ ครับได้
ตัวนี้บลูทูธได้แล้วนะ รุ่นใหม่แล้วนะ อ่ะเกียร์มาดูเกียร์เลย signature ของคันนี้นะครับเป็นเกียร์ automatic นะครับเกียร์ออโต้นะ ท่านจะไม่ค่อยเห็นนะรถกระบะตัวต่ำจะเป็นเกียร์ออโต้นะผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน สวยเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าหน้าหลังไปดูด้านหลังหน่อยอ่ะมา ดูด้านหลังหน่อยวันนี้วันศุกร์นะครับ ศุกร์สบายสบายพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้ว แต่แต่เราไม่หยุดนะ เปิดทุกวันนะครับ เบาะสวยๆ เบาะผ้านะครับ เบาะแน่นๆนะครับ ไม่สึก อ่ะ มาดูเลขไมล์กัน พวงมาลัยก็ไม่มีอะไรนะครับ พวงมาลัยธรรมดาธรรมดาครับ เลขไมล์อ่า Signature อีกตัวหนึ่งนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปเพียง สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโล สามหมื่นแปดพัน ตีไปประมาณ สี่หมื่น อ๋อ สามหมื่นแปดพัน นะ เลขไมล์ไมล์แท้นะครับ การันตีนะครับ ไม่มีกอนะครับ กอง่ายมากครับ เดี๋ยวนี้ สองร้อย สามร้อย ก็ได้แล้วมั้งเดี๋ยวนี้ครับ แต่เราไม่กอนะครับ เลขไมล์ตามจริงสามารถเอาเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ อีซูซุทั่วประเทศได้เลย เดี๋ยวนี้เขาลิงก์กันหมดอยู่แล้วนะครับ หายห่วงนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ปีจด สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ แล้วก็หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ น็อตแก้มไม่มีขยับเขยื้อน คานหน้าเดิมๆจากโรงงานอย่างไงอย่างนั้นนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจประตงปติกยังอยู่ครบนะครับ สวย คำเดียว ใครได้ไปโคตรคุ้ม อ่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหม สรุปราคากันดีกว่า คันนี้นะครับเป็น D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สี่ ประตูตัวต่ำเกียร์ออโต้นะครับ ราคาผมตั้งหน้าเต็นท์อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตั้งถูกแล้ว น้องน้องเซลล์บอกว่าทำไมตั้งถูกจัง ชั่วโมงนี้ราคานี้ก็ขายแล้วนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครรีบรีบ ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ สนใจรีบมาดูเลย คุณได้เกียร์ออโต้นะ สมัยนี้ใครๆก็หาเกียร์ออโต้ไว้ใช้นะครับ มันสะดวกในการใช้งานนะครับ ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ คุณผู้หญิงก็ขับได้นะครับ ตัวต่ำด้วย ถ้าไม่ชอบ แต่งแบบนี้นะครับ เราสามารถคืนเดิมได้นะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าไลฟ์สดนะครับ ผมให้ gift voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะเลือกรับเป็นเงินสดก็ได้จับจัดเต็มแล้วก็รับเงินสดกลับบ้าน หรือว่าจะเป็นส่วนลดก็ได้นะครับยังไงก็ฝากเต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วก็ D-Max สุดหล่อคันนี้นะครับ อ่ะวนรอบรถเลย วนเลย วนรอบรถเลยครับ สวยมากครับคันนี้ สนใจทักแชทสอบถามมาได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ผมเลยก็ได้นะครับ